เดี๋ยวก่อนครับพี่จักรครับ
ครับ
อันนี้เป็นเม็ดอะไรครับพี่จักร
แม่ก็เลย อ๋อ <coughs> อ่าแสดงว่าถ้าเราเห็น เม็ดเนี้ยแสดงว่ามันตรงมันตกอยู่ใต้ต้น
อืม
ถ้าเงยขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นต้นมะค่าครับเลย
ครับผม
มะค่าโมง ถ้าดูลักษณะของเม็ดมะค่าโมงให้ทางบ้านเขาดูด้วยนะ
อ๋อ อ่าดูนะครับ
ลักษณะแบบนี้ครับ อ่าลักษณะคล้ายๆถั่ว
ครับ
นะแสดงว่ามะค่าโมงเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถในการตึงไนโตรเจนจากอากาศ
อืม
อ่าเข้ามาในปมรากของเขาแล้วก็ ทำที่เป็นเหมือนกรมการเกษตรนะฮะที่ช่วย
อืม
แพร่พวกสารอินทรีย์
แสงสีต่าง
ต่างๆรอบๆรอบๆต้นนะครับ
ๆครับ
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีเม็ดแบบนี้มันจะมีฝักมันอยู่ เราเดินดูฝักมันไหม
อ๋อครับ ได้ครับ อืม
อ่านี่เลยครับ เลยอ่ะเรามาดูว่าข้างในนี้จะมี เม็ดมันอยู่ อาจจะมีนะ นี่เลยครับ
อื
อ่าถึงเม็ดแม้เม็ดหน้าตามันจะไม่เหมือนกับแบบสมบูรณ์เนาะ
ม ครับ
แต่เนื่องจากมันอยู่ในฝักนานนะครับ กลไกของมันมหัศจรรย์มากครับ
ยังไงครับพี่
อ่าเวลา มะค่าโมงโตเต็มที่เนี่ยมันต้องมีการสืบพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันต้องมีการกระจายเมล็ดพันธุ์ออกไปข้างนอก
อ่าใช่ครับ
เพื่อให้ไกลจากต้นแม่ที่สุดเพื่อให้ลูกมันเจริญเติบโตได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันไม่ไม่เบาเหมือนปุยนุ่นไม่เบาเหมือนอ่ายางนาที่จะให้ลมพัดพาไปได้
อืม อ่าครับ
แต่กลไกของมันคือมันทำยังไงที่จะให้อ่าพวกสิ่งมีชีวิตเนี่ยนำลูกของมันเจริญเติบโตไปให้ไกลได้ สังเกตสีของมันฮะ มีสองสองสีใช่ไหม
ครับ
อ่ามีสีเหลือง กับตูดคือสีดำๆนี่คือส่วนของเมล็ดมันครับ
ใช่ครับผม อืม
อ่าแต่ทำไมมันมีสีเหลืองขึ้นมาด้วย
นั่นสิครับ
เหตุบังเอิญไหม
ผมว่าไม่บังเอิญครับ
อ่าธรรมชาติไม่มีคำว่าบังเอิญครับ
ใช่ครับ
ไอหัวสีเหลืองเนี่ยมันจะมีแป้งและน้ำตาลสูงมาก
อืม
สัตว์ชนิดไหนชอบกินแป้งและน้ำตาลครับ
มดปะครับ
อ่าใช่ครับพวกมดพวกปลวกหรือสัตว์ฟันแทะต่างๆมันก็หาอาหารครับมันมาเจอเมล็ดมะค่าโมงที่อยู่ตรงนี้
อืม ครับ
อ่ามันก็ช่วยกันลากเข้าไปในรูเข้าไปในรังมันเป็นการที่ช่วยให้เมล็ดพันธุ์เดินออกไปได้
อืม ครับผม
และด้วยความร้อนความชื้นที่เรากำลังเจอแบบนี้อยู่ฮะ แป๊บเดียวครับไอหัวตัวนี้จะหลุดแล้วก็
อืม
ตูดมันที่แข็งมากตอนนี้แข็งมากนะครับฟังเสียงอ่ะ มันจะเริ่มเปื่อย อ่าถ้าเปื่อยเสร็จปุ๊บ
ครับผม
ต้นของมันก็จะงอกขึ้นมานะครับบริเวณนี้จะมีต้นของมะค่าโมงต้นอ่อนเยอะมากเลย
อืม ครับ
นะครับ แต่ให้เราเจอตอนนี้นะฮะ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในฝัก
ครับ
เห็นไหมครับอ่านอกจาก สัตว์ฟันแทะแล้วก็จะมีพวกปลวกครับ อ่าเป็นอาหารของปลวกเลยครับ
อ๋อ
ปลวกทำที่เป็นผู้
ย่อยสลายครับผม
ผู้ย่อยสลายถึงแม้เมล็ดอยู่ข้างใน
ครับผม
ปลวกย่อยสลายเสร็จปุ๊บไอ้เปลือกพวกนี้ก็ทำหน้าที่เป็นปุ๋ยครับ
อื
เพื่อให้เมล็ดของมันเจริญเติบโตไปต้นใหม่ได้
ม
นะครับนี่คือกลไกการเจริญเติบโตของต้นมะค่าโมง
อืม
นอกจากที่มันจะช่วยเหลือพืชอื่นๆรอบๆให้เจริญเติบโตแล้ว
ครับ
นะครับมันก็ยังช่วยสัตว์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือกลไกของสิ่งแวดล้อม
อืม ครับผม
ระบบนิเวศที่มีความสมบูรณ์มากในบริเวณนี้
ได้เลยครับ